เราอ่ะอยากประสบความสำเร็จมันจะ มีสักกี่คนอ่ะที่จะลงมือทำตามความฝันของตัวเองจริงๆนะคะบางคนเจอคำพูดของคนโน้นคนนี้ทีบอกว่าเฮ้ยอย่าทำเลยมึงนะอย่าไปทำเลยคนเห็นคนเขาทำไม่สำเร็จสักทีเราก็เอ้าเราก็ไปเชื่อเขาบางทีเราฝันอยากเป็นแบบนั้นอยากได้แบบนี้แต่เราดันไปเชื่อคำพูดของคนอื่นคำพูดที่เขาไม่เคยทำอะไรให้กับเราเลยเราก็ไปเชื่อเขานะความฝันของเรามันก็กลายเป็นลมลมแรงๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมองไม่เห็นนะคะใครเข้ามานะคะพี่ยาย่าอยู่ข้างนอกนะคะมองไม่เห็นมันมี นะคะเป็นเงาสะท้อนนะคะวันนี้นะคะอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเรานะคะถ้าเรานะคะ อยากประสบความสำเร็จในชีวิตเราไปเรียนนะคะไม่ว่าจะคอร์สนะบางคนไปเรียนมาเยอะมากเลยเป็น10 คอร์สแต่ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็ไม่สำเร็จสักทีค่ะสวัสดีค่ะเจสวัสดีค่ะนะคะเราก็ไม่สำเร็จสักทีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะคะเราก็ต้องลงมือทำนะคะบางคนไปเรียนมาหลายคอร์สไม่ลงมือทำก็ไม่สำเร็จสักทีนะคะเรียนไปเรียนมาจากโอ้ครูระดับโลกครูเก่งมากแต่ไม่ลงมือทำสักทีก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่บางคนเขาเรียนมาแค่คอร์ส2คอร์สเขาสามารถลงมือทำเลยเขาก็ประสบความสำเร็จเขาก็มีรายได้เข้าบ้านเขาเข้ากระเป๋าเขาค่ะทุกคนค่ะนะคะวันนี้3สิ่งที่มันสามารถสร้างชีวิตของเราให้รุ่งเรืองได้นะคะ หนึ่งเลยนะคะหนึ่งก็คือการที่เราเปลี่ยนภาษากายเนี่ยภาษาท่าทางนะภาษากายภาษาท่าทางแล้วก็คำพูดของเรานะคะมันก็สามารถที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะอย่างเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะการยิ้มแย้มแจ่มใสนี่มันจะเปิดการรับทรัพย์นะคะเปิดรับทรัพย์รับเงินรับทองนะคะแต่ถ้าเราตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้ยบีบขมับปวดโอ้ยปวดหัวโอ้ยไม่ค่อยสบายจะลางานดีไหมวันนี้หรือบางคน ตื่นขึ้นมาห่อเหี่ยวโอ้ยนะคะจิตใจคือบอกเลยว่าวันนี้กูจะซวยหรือเปล่าเนาะเมื่อวานกูซวยแล้ววันนี้กูจะซวยอีกไหมเนาะนะถ้าเรามีภาษากายลักษณะนี้นะคะมันจะทำให้เรานะคะชีวิตของเราอยู่กับที่ค่ะไม่ไปไหนเลยแต่ถ้าเราเปลี่ยนภาษานะเปลี่ยนภาษากายภาษาท่าทางเราตื่นเช้ามาเราก็ฉับกระเฉงยิ้มแย้มแจ่มใสเปิดรับเงินรับทองเลยทุกคนคะแล้วเราก็ขอบคุณบอกรักตัวเองโอ้โหวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉันวันนี้แหละจะเป็นวันที่โชคดีนะคะถ้าเราพูดลักษณะนี้อุ้ยมีนกอยู่ข้างหลังเห็นไหมคะนกบินมาโอ้โหจับคู่กันด้วยเห็นไหมคะสองตัวเลยน่ารักมากๆเลยนะคะ นกมา confirm <laughs> พี่ยาย่านะคะแบ่งปันเรื่องดีๆนะคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนภาษาของเราได้นะมันก็จะทำให้ชีวิตของเรารุ่งเรืองได้เราเคยเห็นคนสำเร็จไหมที่เขาเดินเขานั่งลักษณะหลังค่อมแบบนี้หรือว่าเดิน ไหลงอก้มแบบนี้นะคะก้มไม่กล้ามองหน้าใครเวลาจะคุยกับใครก็ไม่กล้ามองหน้าเงยเงยลักษณะนี้คนสำเร็จไม่มีใครทำแบบนี้ค่ะคนสำเร็จเขาจะนั่งแบบ ตัวตรง เดินแบบสง่าผ่าเผยคือเดินนั่งด้วยความมั่นใจอ่ะคือเขาไม่มีเขาคือไม่มีอะไรกังวลอ่ะเพราะชีวิตเขามีอิสรภาพเหมือนกับครูสิตาเห็นไหมคะเวลาที่ครูนั่งครูก็จะนั่งแบบ สบายๆนั่งแบบชิลๆเดินเหินสบายเพราะว่า คือเราไม่มีอะไรที่กังวลคือเขาไม่มีอะไรกังวลทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำหมดแล้วนะคะมีอิสรภาพทางการเงินอิสรภาพทางเวลาก็เลยทำให้ชีวิตดีเวลาเดินนะคะเวลาพูดก็จะดีไปหมดความคิดก็จะดีนะคะถ้าคนประสบความสำเร็จจะเป็นลักษณะนี้นะคะความคิดนะคะภาษากายภาษาพูดนะคะภาษาพูดมันสำคัญค่ะทุกคนค่ะถ้าเราตื่นเช้ามาเราบอกสั่งกับตัวเองว่าปวดหัวโอ๊ยปวดหัวจังโอ้โหวันนี้ซวยแน่เลยกูมันก็จะเป็นแบบนั้นทั้งวันวันทั้งวันเราจะไม่มีความสุขเลยวันทั้งวันของเรามันจะเป็นวันที่ไม่ดีเลยถ้าเรานะคะสั่งตัวเองตั้งแต่เช้านะคะภาษา ที่เราสั่งตัวเองมันเป็นสิ่งที่เราพิสูจน์ได้ดร.มาซารุนะนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นได้ทดลองน้ำเขาได้ message จากน้ำเขาทดลองน้ำ2แก้วน้ำอีกแก้วหนึ่งใส่คำพูดที่ฉันเกลียดแกแกไม่ดีแกเป็นโง่อีกน้ำนะคะอีกแก้วหนึ่งเขาใส่คำพูดขอบคุณคำพูดบอกรักคำพูดดีๆน้ำ2แก้วนี้เวลาที่เอาไปส่องน้ำที่นะคะบอกรักขอบคุณนะคะน้ำแก้วนั้นจะเป็นผึกที่สวยงามมากอีกน้ำที่บอกว่าเกลียดแกหรือว่าแกมันโง่นะคะน้ำมันก็จะมีผึกที่ไม่สวยงามเขาได้ message จากน้ำจึงทำให้รู้ว่านะคะน้ำในร่างน้ำสามารถที่จะรับนะรับคำพูดจากเราได้มันเป็น message จากน้ำนะคะเราลองไปดูนะคะเราลองไปอ่านไป search ดูนะคะมันเป็นความจริงและคนนะคะ มนุษย์เราเนี่ยมนุษย์ของเราเนี่ยนะคะมีน้ำอยู่ในร่างกาย 70% นะคะถ้าเราพูดไม่ดีนะคะน้ำของเราก็จะตกผลึกที่เป็นผลึกที่ไม่สวยงาม น้ำของเราจะไม่สวยงามน้ำในร่างกายของเรานะเราก็จะเจ็บออดๆแอดๆกับพี่น้องแมวนะแต่ถ้าเราพูดดีๆนะใช้ความคิดดีๆพูดดีใส่คำพูดแต่ดีๆโอ้โหฉันแม่งโคตรเก่งเลยว่ะกูคือคนพิเศษโอ้โหทำอะไรก็เก่งโอ้ฉันสวยมากฉันเก่งฉันยอดเยี่ยมเราสั่งตัวเองบอกตัวเองแบบนี้น้ำในร่างกายของเราจะเป็นน้ำที่สวยงามนะเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราก็จะแข็งแรงเขาจะรักษาเยียวยาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมคนคนนั้นจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพดีนะคะสังเกตได้หรือคนที่เขาป่วยนะป่วยโอ้เจ็บอดๆแอดๆแต่ถ้าเขาสั่งตัวเองด้วยคำพูดทุกวันว่าโอ้ยวันนี้สบายขึ้นแล้วโหวันนี้อาการดีขึ้นแล้วโหวันนี้ดีมากเลยนะเขาจะดีวันดีคืนเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะเขาจะดีวันดีคืนเพราะฉะนั้นภาษาคำพูดท่าทางมันทำให้เราประสบความสำเร็จและมันก็สามารถทำให้เราล้มเหลวได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสั่งตัวเองในสิ่งที่เราปรารถนาพูดแต่สิ่งที่เราอยากได้อยากมีชีวิตดีดีนะคะหน้าบึ้งหน้าบูดโอ้ยลูกค้ามาเลือกซื้อของโอ้ยอย่าลือหลายรีบซื้อรีบซื้อแน่บางคนนะคะ หรือลูกค้ามาซื้ออีกโอ้ยเมื่อไหร่จะซื้อสักทีประมาณนี้บางคนพูดไม่ดีหน้าบูดหน้าบึ้งใส่ลูกค้าอ่ะก็เลยทำให้ชีวิตของเราไม่ไปถึงไหนถ้าเราอยากมีชีวิตดีๆเราจะต้องใส่คำพูดดีๆให้กับตัวเองนะคะแล้วก็เปลี่ยนภาษาท่าทางของเราให้กระฉับกระเฉงนะคะเป็นคนที่เหมือนกับเดินไปที่ไหนก็มีแต่คนชอบคนสนับสนุนเพราะเรานะคะเป็นเหมือนกับเราอะส่งรักส่งความเมตตาให้กับคนอื่นถ้าเรายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเดินกระฉับกระเฉงเราก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราลองดูนะคะตื่นเช้ามายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะวันทั้งวันจะเป็นวันของเราค่ะสองนะคะคนที่จะมีชีวิตรุ่งเรืองได้นะคะเขาจะไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคนคะ คนที่เขาอยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆเขาจะไม่มีข้ออ้างฝนตกแดดออกโอ้ยน้ำท่วมเขาก็จะทำในสิ่งที่เขาปรารถนาในสิ่งที่เขาต้องการนะเขาไม่รอพร้อมเขาบ่รอพร้อมก่อนกับพี่น้องส่วนคนที่ไม่สำเร็จข้ออ้างเยอะมากพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวให้ลูกเรียนจบมหาลัยก่อนโอ้ยเดี๋ยวให้ลูกใหญ่ก่อนโอ้ยเดี๋ยวให้ลูกโตก่อนโอ้ยเดี๋ยวให้ลูกจบโน่นจบนี่ก่อนโอ้ยเดี๋ยวให้รอพร้อมก่อนโอ้ยเดี๋ยวให้รอให้มีทุนสักนิดก่อนนะเดี๋ยวรอให้เขาทำเห็นเขา ดีก่อนแล้วเราค่อยไปทำนะหรือบางคนอู้เดี๋ยวรอจบโน่นจบนี่ก่อนหรือบางคนก็บอกว่าอู้เดี๋ยวรอให้มีเงินก่อนนะบางคนก็คือข้ออ้างเยอะทุกคนค่ะคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าข้ออ้างเขาเยอะ อ้างว่าไม่พร้อมนะคะอ้างว่าไม่มีทุนอ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดีล่ะ อู้เศรษฐกิจไม่ดีเอารอให้มันเซารอให้มันซาซาก่อนโควิดมาเนี่ยเหตุให้อู้เศรษฐกิจบ่ดีรอให้มันเซาให้มันซาก่อนให้โลกมันซาก่อนให้มันดีขึ้นก่อนแล้วค่อยทำนะคะหรือบางคนก็อ้างว่าโอ้ย คนเขาเฮ็ดหลายแล้วบางทีก็บอกคนเขาทำเยอะแล้วโอ้ยเอาไว้ไปทำอย่างอื่นนะหรือบางคนก็บอกรอให้เขาสำเร็จก่อนมึงเฮ็ดเบิ่งเบิ่งเห็นมึงเฮ็ดมึงใดก่อนกูจังสิไปเฮ็ดนำบางคนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะนั่นคือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเขาก็จะมีข้ออ้างเยอะมากค่ะทุกคนคะข้ออ้างเขามีหมดเลยโอ้ยฝนตกให้ฝนหยุดก่อนจังเฮ็ด สวัสดีค่ะคุณสาวิตรีสวัสดีค่ะนะคะให้ฝนหยุดก่อนจังเฮ็ดหรือบางคนบอกอุ้ยเดี๋ยวให้ข่าวมันซาก่อนเดี๋ยวค่อยเอาของมาขายนะหรือบางคน ก็จะบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวนะรอให้ลูกโตกว่านี้อีกหน่อยเงี้ยนะคะกว่าจะได้ทำมันก็สายไปแล้วค่ะทุกคนคะบางทีนะคะโอกาสของเรามันมีครั้งเดียวโอกาสในชีวิตของเรามันมีครั้งเดียวบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะตายตอนไหนเอาเราก็ไม่รู้นะคะไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ว่าเราจะตายตอนไหนเรารู้ล่วงหน้าวันเกิดแต่เราไม่รู้ล่วงหน้าวันตายเกิดวันดีคืนดีเกิดหายใจไม่ได้หายใจตื่นขึ้นมาก็หมดที่จะทำไม่มีโอกาสเลยนะคะเราจะเสียใจมากถ้าเราไม่มีโอกาสหรือเราไม่ลงมือทำสักทีนะคะพ่อแม่เรายังอยู่พอพ่อแม่เราจากไปเราก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ใคร เราก็ไม่รู้ว่าจะทำเพื่อใครนะเห็นไหมถ้าเรารอให้เราพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีวันหรอกค่ะที่เราจะมีโอกาสพร้อมความ perfect มันไม่มีอยู่จริงมันต้องทำตอนนี้เลยลงมือทำเลยทั้งๆที่ไม่พร้อมอย่ารอให้พ่อแม่เราต้องจากไปก่อนนะคะทำอย่ารอให้นะลูกเราโตก่อนอย่ารอให้นะ เราโน่นนี่นั่นก่อนนะความพร้อมไม่มีอยู่จริง perfect ไม่มีอยู่จริงลงมือทำมันเลยนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยค่ะ ข้อสุดท้ายลงมือทำนะต่อเนื่องจากข้อ2นะคะไม่มีข้ออ้างข้อสุดท้ายคือลงมือทำลงมือทำด้วยหัวใจที่เบาสบายนะสบายชิวๆนะคะไม่กดดันตัวเองถ้าเรากดดันตัวเองเราจะเครียดแล้วเราก็จะไม่มีความสุขนะลงมือทำสิ่งที่เราอะทำ เรารู้ว่าเราเชื่อแล้วว่าสิ่งนี้ที่เราทำมันมาถูกทางแล้วนะคะเราเดินมาทางดีแล้วถูกต้องแล้วเราทำต่อไปอย่าหยุดทำโฟกัสสิ่งนั้นสิ่งเดียวลุกขึ้นมารับผิดชอบตัวเองถ้า คุณ เจอวิกฤตแล้วคุณบอกกับตัวเองว่านั่นมันคือโอกาสของฉันนะคุณก็จะเจอโอกาสคุณก็จะเจอทางรอดแต่ถ้าคุณเจอโอกาสแล้วคุณไม่คว้าไว้โอกาสมันก็จะลอยนะเหมือนกับอากาศกับทุกคนคะถ้าเราเจอโอกาสเราก็ต้องรีบคว้าไว้นะคะสิ่งที่เราเจอนะเราต้องทำให้มันดีด้วยการที่เราเรียนรู้ตั้งใจพัฒนาตัวเองเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำตามที่คนสำเร็จเขาทำหรือตามรุ่นพี่ที่ทำแล้วเขาสำเร็จเราก็เดินตามเขาเอาทำตามนะไปเรียนพัฒนาตัวเองอันไหนเราไม่เก่งก็ไปเรียนพัฒนาตัวเองแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเหมือนเขาถ้าเราไม่หยุดทำต่อให้มีคนทั้งโลกมาบอกว่ามึงทำไม่สำเร็จหรอกนะถ้าคุณไม่เชื่อคุณบอกกับตัวเองว่ากูคือคนพิเศษกูคู่ควรกูสำเร็จกูทำได้แน่นอนคุณก็จะสำเร็จสักวันหนึ่งอีกนิดเดียวแต่ถ้าคุณไปเชื่อ แล้วคุณก็จะหยุดทำตามความฝันคุณนะคะคุณก็จะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จถ้าคุณเชื่อมั่นตัวเองลงมือทำนะลงมือทำต่อไปถ้าคุณรู้ว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วทำต่อไปอย่าหยุดโฟกัสอย่างเดียวโฟกัสเป้าหมายของเราอย่างเดียวนะคะต่อให้เราล้มเราก็ต้องลุกคลุกคลานไปให้ได้นะมันมีทุกคนแหละเจอ อุปสรรคอะมันเจอทุกคน แต่ถ้าเราบอกตัวเองว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราคู่ควรเดี๋ยวเราก็สำเร็จได้เราบอกตัวเองแบบนี้เราก็จะสำเร็จได้เราบอกตัวเองว่าฉันทำได้ฉันทำได้ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ฉันปรารถนาไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของฉันฉันทำได้แน่นอนอีกนิดเดียวบอกตัวเองแล้วเดินอย่าหยุดเดินตามนะคนที่เขาประสบความสำเร็จมาทำตามเขาพัฒนาตัวเองอันนี้เราไม่เก่งก็พัฒนาพัฒนาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าเราทำสิ่งไหนมากกว่า10,000 ชั่วโมงนะคะเราก็จะกลายเป็นมือโปรเพราะฉะนั้นนะคะเราลงมือทำนะทั้งที่เรากลัวนี่แหละลงมือทำ โฟกัสแล้วก็ไปให้ถึงจุดหมายของเราอีกนิดเดียวเส้นชัยรอเราอยู่ทุกคนคะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะไปแล้วค่ะ ไปแล้วพี่น้อง